สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะพี่ชายกำลังเมาส์กันเพลิน
โอ้สนุกนะ กำลังเมาส์เลยตากล้องห้าสี่สามสองเลยมาเรื่องราวของท่านยมแล้วกันนะ
อืม อ่ะ ค่ะ
ทำไมต้องบูชาท่านยมหรือว่าไหว้ท่านยมนะครับเพราะว่าท่านยมหลายคนมองว่าเรียกแบบว่าวิญญาณผีอะไรหรือเปล่าไงหลายคนไม่เข้าใจ
อ่า อืม เออ อันนี้ก็เหมือนแบบบอกกันซ้ำๆซากๆกันเนอะสอนแล้วสอนอีกสอนเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่าอ่า คนเก่าเข้าใจคนใหม่มาก็มีคำถามไงเออครับผม
เออก็ถามกันซ้ำๆเพราะฉะนั้นเราก็ทำคลิปนี้ถึงเวลาเพื่อนคนไหนถามส่งไปเลยค่ะ
อ่า แชร์แชร์แล้วได้บุญอ่าดีไหมแชร์แล้วได้บุญ
ใช่ เออ นี่ อืมอ่ะโอเค
แชร์แล้วสวย
แชร์เราเลิศ <laughs> ฮะ
แต่หน้าสวยนะเนี่ย ช่วงนี้หน้าดีมากเลย
แต่งหน้า
<laughs> ผมว่าจะให้บอก
ใช้ไลลา
<laughs> จะส่งเข้านักกายานักจลัดไม่เอาเลยอ่ะโอเคกลับมากลับมาอ่ะเชิญครับอาจารย์
แต่งหน้า ไม่เอาเลย อืมอ่ะโอเคท่านยมนะคะท่านยมหรือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยคือ
อ่ะ อืม อ่า องค์เดียวกันย้ำ
องค์เดียวกันอันนี้คือตอบคำถามหลายๆคนด้วย
อ่า ถูกถูก
องค์เดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามมาอีกแล้วนะคะอืมท่านคือองค์เดียวกันประเภทเดียวกันซึ่งท่านยมเนี่ยครองทั้งโลกใต้บาดาลนะคะแล้วก็นรกภูมิ
อ่าครับผม อืม อืม ครับครับ
ก็คือทั้งดินแดนใต้ดินทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นดินแดนของอสูร
อ่า อืม อืม
ดินแดนของโลกหลังวิญญาณโลกหลังความตายทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่
อ่า อืม อืม
แม่ย่านางรถ
อ่าเห็นภาพ
นะคะแล้วก็พวกบรรพบุรุษของเรานะคะแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราที่ลงไปอยู่ข้างล่างท่านจะครองทั้งหมด
ครับ อ่าโอเคโอเค ครอบคลุมทั้งหมดอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการของการเกิดของแต่ละคนเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
ทุกอย่างจะต้องผ่านนรกก่อน
อ่าเห็นภาพเลย
อย่าไปกลัวนรกนะ
อ่า
ทุกคนยังไงก็ต้องผ่านเส้นทางแห่งความตายเพื่อไปตัดสินถ้าคุณอยากขึ้นสวรรค์คุณก็ต้องไปนรกก่อน
ฟังให้ดี อ่า เพราะต้องผ่านนรกนรกจะสั่งคุณว่าคุณจะขึ้นหรือคุณจะลงชัดเจนมาก
อ่าใช่ จะขึ้นหรือจะลงใช่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรังเกียจนรก
อ่า
คุณจะต้องอยู่ในนรกตลอดไป
ชัดเจนนะอินิจาอย่ารังเกียจนรกนะจ๊ะต้องไปสัมผัสอยู่ไรอินิจาอ่า
อืม ใช่ ต้องอยู่กับอาตมาไปตลอดเดี๋ยวจะโยมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า โอ้อะไรกันเนี่ยเอากลับมาต่ออ่าโอเค
ได้คือท่านยมก็จะเป็นเอ่อองค์ที่เหมือนเป็นประธานของโลกข้างล่างท่านก็จะแบ่งภาคเยอะแยะอย่างที่เราเรียกว่าลุงพุทธเอ่ยอะไรต่ออะไรเอ่ยพวกนี้ค่ะ
อืม ครับ อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าก็จะมีห้องซอยอย่างที่อาจารย์บอกนะอ่า
ใช่ห้องซอยเป็นเหมือนเหมือนคอนโดแล้วก็ทุกคนก็ต้องตอกนาฬิกาเพื่อรอรับการตัดสิน
อ่าอ่าครับผม อืม อืม อ่าครับ
ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเราอยู่ในโลกอีกใบหนึ่งไปเปรียบให้ฟังนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
เหมือนอยู่ประเทศอีกประเทศหนึ่งชื่อประเทศนรก
อ่านึกว่า อ่าโอเคโอเคเห็นภาพเลยเห็นภาพเลย
อ่าประเทศนรกมีพระราชา
อ่า
ชื่อพยมพยมเป็นคนเขียนกฎหมายทั้งหมด
อ่า เออเห็นภาพเลย
เธอทำอะไรผิดเธอจะโดนพยมลงโทษเธอจะได้ไปเกิดในที่ดีพยมจะเป็นคนจัดการ
อ่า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  มี มีกฎหมายแต่ละมาตราทำผิดเรื่องนี้คุณจะโดนเรื่องนี้อ่า
ถูกต้อง ใช่ค่ะ อดีตคุณทำอะไรมาท่านจะ list มาทั้งหมด
อา อา
หลอกใครหลอกได้หลอกท่านไม่ได้
โอ้ เห็นภาพเลยนะ
ท่านรู้หมดเลยเสร็จแล้วท่านก็จะประมวลทั้งหมดอ่ะ
อืม อืม
อยู่นรกขุมนี้นานแค่ไหนขุมนั้นนานแค่ไหนเมื่อไหร่ถึงจะไปเกิดแล้วหรือว่าจะไปขึ้นสวรรค์อยู่ชั้นไหนนานแค่ไหน
อืม ๆๆอาๆ ครับ อา อืม
ทุกอย่างผ่านท่านทั้งหมด
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือก่อนที่เราจะเกิด
คือ อา
เราจะต้องเข้าไปอยู่ไปเก็บตัวในเขาเรียกว่าเป็นเป็นฐาน
โอ้เห็นภาพเลยนะ อาๆๆ
ฐานประจำปีเกิดปีชวดฉลูขานเถาะ
อาๆๆอา โอเค เห็นภาพเลย
สังเกตทำไมคนถึงอยากจะเกิดแต่ปีมะโรงมันดูไฮโซ
อืมๆ อา
ทำไมคนถึงมีบุคลิกแตกต่างกันในแต่ละจักรราศีท่านก็จะส่งดวงวิญญาณของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในจักรราศีพวกนั้น
อืม อืม อา ๆๆอา อาๆ ๆ ๆ
ทำดีโอเคกับท่านท่านก็ส่งไปที่ดีหน่อย
อา อา ๆ ๆ ๆ
ถ้าไม่ดีก็ส่งไปช่วงปีเกิดที่แบบประสบความสำเร็จยากนิดหนึ่ง
อาๆ อืม ๆ ๆ
ท่านมีผลตั้งแต่เกิดยันตายเสร็จแล้วพอมาอยู่ในโลกมนุษย์
อาๆ อืม ๆ
โตขึ้นมาใช้ชีวิตขึ้นมา
อืม อืม
เลือกพ่อแม่ให้อีกต่างหาก
อา เห็นภาพเลย อืม ๆ ๆ
อ่าสมมุติไม่ไหว้ท่าน
อาๆ
ไม่นับถือท่าน
อืม ๆ
โอ้ยไอ้นี่บุญก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำเลือกพ่อแม่จนๆให้แล้วไม่ให้มันตะเกียกตะกายเอาเองอ่าถ้านี่ดีหน่อยอ่ะเลือกพ่อแม่รวยๆให้เธอจะได้มีต้นทุนที่สูงขึ้น
อืม อาโอ้เห็นภาพเลย อาๆอา อืม
เงี้ยท่านก็จะคัดเลือกให้
อืม
เสร็จแล้วก็ท่านจะปล่อยเรื่องเจ้ากรรมนายเวรมาให้เพราะฉะนั้นสังเกตช่วงเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อปีชงปีชงแล้วก็เบญจเพสใช่ไหมคะยี่สิบห้าสังเกตไหมว่าปัจจุบันเนี้ยยี่สิบห้าคนไม่เป็นอะไร
ครับโอ้ เดือน อาๆๆ อาๆ ๆ อืมๆ อือ ๆ ๆ ๆ
แต่มันมาเป็นช่วงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
อ๋อ เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เพราะว่าอะไรท่านรู้แล้วไง
อา ๆ โอเคๆ
บวชกันอยู่งั้นน่ะ
อา ๆ โอเคเบญจเพสอา
ทำบุญทำบุญทำบุญถึงเวลาช่วงยี่สิบหก
โอเค เห็นภาพ
ยี่สิบเจ็ดมันไม่ทำแล้วมันหยุดละท่านก็จะปล่อยเจ้ากรรมนายเวรในอดีตเนี่ย
อือ ๆ ๆๆอืม อืม
กลับขึ้นมาในช่วงนี้
อือ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีท่านยมคอยช่วยคอยกันเอาไว้ท่านก็จะปล่อยเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาตลอดเลยเราก็จะพบแต่ความลำบากทำอะไรก็แบบมีแต่อุปสรรคตลอด
อืม อือๆ อาๆมีเรื่องนั้นเจอเรื่องนี้ มีเรื่องนี้ไปเจอเรื่องนั้น ไม่
ใช่
งูกินหางอะ ไม่เสร็จสักทีอาเห็นภาพเลย
เออไม่เสร็จสักทีเราก็รู้สึกชีวิตมันทุกข์
อืม
แต่ถ้ามีท่านคอยช่วยคุ้มกันคอยดูแล
อืม ครับ
ท่านจะดูว่าเฮ้ยตอนนี้มันลำบากแล้วอะ
อาๆ
อย่าพึ่งเลยปล่อยไว้ก่อน
ๆ อา เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยเอาเข้ามา
เอาน่ารอให้มันหายใจอีกสักหน่อย อาๆครับผม
ใช่ทยอยทยอยมามาทีละเล็กๆน้อยๆอ่า
อืม ค่อย ๆ นวดให้แบบผ่านพ้นไปด้วยดีให้หมดกรรมของตัวเองเออชัดเจนมาก
ใช่ ก็เหมือนมีเทพคุ้มครองนั่นแหละค่ะแต่ว่าท่านเนี่ยคือดูทุกอย่าง
อา อืม
ที่อยู่ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความคิด
อา อา
ทัศนคติหรือการกระทำท่านดูทั้งหมด
อา อืม อืมเปลี่ยนความคิดใหม่เมื่อดูคลิปนี้อา
อืม ใช่ ใช่
ควรไหว้ท่านยม
ควรไหว้ท่านยมแล้วท่านยมไม่ใช่ผี
อืม อา
บางคนคิดว่าอะไรนะเป็นเป็นผีเหมือนกันไหว้ท่านยมแล้วผีก็ตามมาอะไรอย่างนี้
ไม่ไง ก็บางคนดูการ์ตูนไง
ไม่ใช่
ไม่ได้ว่าอะไร พิภพยมราช ใครทิ้งทาสเนี่ย นึก นึกออกใช่ไหมทุกคนถ้าเพลงจะรู้ไง
เออ
โอ้
อืม
เข้าใจผิดไง
น่ากลัว
อาน่ากลัวไง
อ่า
เออชัดเจนนะ
อืม จริงไม่น่ากลัวท่านใจดี
อา นี่ ๆ จริง ๆ ต้องบอกว่า
อืม
ยุคใหม่ท่านหล่อมาก อา
อ่
อย่าไปคิดว่าท่านยมท่านจะต้องแก่มีโครงมีเขาเป็นโครงไม่จะเป็น
เออตัวเหมือนแบบ
อ่าไม่จะเป็นนี่
ใหญ่ๆแดงๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แล้ว
นี่คือยุคใหม่ต้องเป็นอย่างนี้
อืม
smart หล่อคนบูชาจะได้เท่ด้วยอ่า
เออ ซิกแพค
อ่าเป็นกล้ามๆให้เข้ากับยุคสมัย
อืม ค่ะ
ท่านก็ต้องเปลี่ยนตามยุคสมัยอยู่แล้วถูกไหม
เพราะว่าท่านก็แปลงร่างได้เหมือนกับเทพ
อ่าใช่ใช่
ทั่วๆไปท่านคือเทพนะท่านไม่ใช่ผีนะแต่ว่าท่านคุ้มผีทั้งหมดหมายความว่าถ้าท่านไม่มีพลังเหนือกว่า
อืม อ่า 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 อ่า
พวกนี้เขาก็จะไม่ยอมสยบอยู่แล้วใช่ไหมคะพวกนี้เขาจะกลัวพวกผีพวกวิญญาณทั้งหลายเขาจะกลัวท่านยม
ครับผม อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าท่านยมไปไหนผีจะไม่ตาม
อ่า
ผีจะหนีเพราะกลัวโดนจับ
อ่าคอนเซ็ปต์มันมีอยู่แล้วอ่านะครับแสดงว่ารักพ่อยมไว้ไม่ผิดหวังชีวิตก็จะร่ำรวยนั่นเองนี่นะครับเรื่องราวดีๆครับช่อง
อืม ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
YouTube เอ่อ YouTube
เออ <laughs> ลิ้นพันกันแล้ว
นี่ไงลิ้นลิ้นลิ้นรัวแล้ว ช่อง YouTube หมอปลาย พรายกระซิบครับภาษาไทยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับพอพูดผิดปั๊บคนมองเป็นหึมเลยนะเออมันเป็นมุก
จ้ะ ค่ะ อืม